สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ มาพบกับแนวทางฮานอยของแอดนะคะ อ่า วันนี้แอดไม่ได้จุดธูปนะคะทุกคน เมื่อวานแอดไปกราบไหว้สักการะพ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปทุมมา แล้วก็พ่อปู่อือรือนาคราชนะคะ กับเมื่อคืนกลับดึก กลับดึกมากนะคะ กลับดึกมากก็ตื่นสายด้วยไม่ได้จุดนะคะ อ่ะเรามาดูฮานอยนะคะ มาดูผลของเมื่อวาน เมื่อวานนะคะ เมื่อวานแอดให้ตัวเด่นไป สามห้าแปด สองเจ็ดสาม วิ่งรูดสองกับเจ็ดฟันเจ็ดเนาะ เมื่อวานตาราง อ่า แอดก็จะจับวินให้เหลือน้อยที่สุดนะคะ พอจับวินให้เหลือน้อยที่สุด แอดก็ไปตัด สามห้าห้าสาม ออกนะคะ อุตส่าห์ตัดให้เหลือน้อยเผื่อทุกคนจะได้ไม่ได้เล่นตัวเลขเยอะเนาะ แต่ว่าแอดก็เน้นนะคะ เน้นให้จับวินในตารางอยู่นะ ถ้าใครจับวินในตาราง สามห้าห้าสาม ก็จะได้นะคะ มาเกือบทุกรอบเลยนะคะ ส่วนของแอดก็จะเข้าแค่ เจ็ดห้าห้าเจ็ด รอบพิเศษนะคะ แอดไม่ได้จับนะ ถ้าปกติแอดก็จะจับ สามห้าห้าสาม ให้ เมื่อวานแอดอยากให้ทุกคนเหลือตัวเลขน้อยที่สุดก็เลยจับแค่นิดเดียว อ่ะ ทีนี้แอดจะตัดจับเต็มๆละ ไม่นอกใจแล้วนะคะ มาดูแนวทางวันนี้นะคะ แนวทางวันนี้ ตัวเด่น หนึ่ง สาม หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง นะคะ วิ่งรูด ศูนย์ กับ ห้า นะคะ วันนี้ จับวินในตาราง สามศูนย์ศูนย์สาม ศูนย์ห้าห้าศูนย์ อ่า ห้าหกหกห้า ห้าสามสามห้า สามหกหกสาม ห้าหนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วก็หกศูนย์ศูนย์หกนะคะ กันเบิ้ลนะคะ กันเบิ้ล กันเบิ้ลก็จะมีหนึ่งหนึ่ง สี่สี่ สามสามนะคะ ตัวเด่นนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สามหก ศูนย์ หนึ่ง ห้า นะคะ หนึ่ง สามหก ศูนย์ หนึ่ง ห้า วิ่งรูดห้ากับศูนย์ ศูนย์กับห้า วันนี้แอดให้ฟันห้านะคะ อ่า ตัวเจาะก็จะมี สามศูนย์ศูนย์สาม ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหกหกห้า แล้วก็ สามห้าห้าสาม นะคะ เน้นจับวินในตารางนะคะ ทุกคน เน้นจับวินในตาราง แอดเน้นจับ แอดย้ำเสมอนะคะ ว่าเน้นจับวินในตาราง เพราะบางครั้งแอดก็จับวินไม่ถูกเนาะ เมื่อวานแอดไม่ได้จับ สามห้าห้าสาม ที่แอดให้ไปนะคะ ในตารางมาทั้งกี่รอบนะ สามรอบเลยเนาะ ใครจะคิดว่ามาสามรอบนะ ฮานอยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ โอเค ตัวเด่นที่เขามาบ่อยนะคะ จะอยู่ตำแหน่งนี้นะคะ มีศูนย์ มีห้า แล้วก็หนึ่ง ทุกคนก็ไปจับวินเล่นได้เลยนะคะ วันนี้ตัวที่แอดไม่ได้จับมาก็จะมีหนึ่งสามสามหนึ่งนะคะเมื่อวานสามห้าห้าสามอยู่ตำแหน่งนี้นะ เมื่อวานเขามาแล้วแอดก็จะตัดออกนะคะตำแหน่งนี้หนึ่งสามสามหนึ่งแอดไม่ได้จับมาแล้วก็หกหนึ่งหนึ่งหกนะคะมีสองตัวที่แอดไม่ได้จับมานะคะถ้าใครยังไหวก็ สามารถจับเล่นได้เลยนะคะทุกคน โอเคค่ะอ่า ธูปแอดไม่ได้จุดนะคะทุกคนวันนี้ตื่นสายนะคะ ตื่นสายด้วย ไปแล้วค่ะโชคดีกันทุกคนนะคะร่ำร่ำรวยๆถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกคนเด้อเสียงก็จะแหบจะแห้งแล้วไปแล้วจ้า